มาดูกันต่อดีกว่ากับภาพกิจกรรม Green Fan Club Lucky New Year in Myanmar นะครับ เราพาผู้โชคดีนะฮะ แล้วก็ DJ เจ้แหม่มนะครับ แล้วก็ Dew เดอะสตาร์ด้วยไปไหว้พระขอพรกันที่พม่าด้วย
อยากจะให้ Green Wave นะครับ พาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ SMS มาบอกกันได้ 4802205
อ่ะหลังจากการเดินทางที่เรียกว่าสมบุกสมบันกันนะฮะ ทั้งนั่งรถบรรทุกขึ้นเสลี่ยงนะฮะ ก็มาถึงพระธาตุอินแขวน
นะครับซึ่งตั้งอยู่บนก้อนหินนะครับ อยู่ริมหน้าผานั่นเอง
ใช่
แล้วก็ก้อนหินนั้นเนี่ยไม่ได้ติดกับหน้าผา
ไม่ติดนะแต่อยู่ได้ยังไงอ่ะ
คือมีคนเอาเชือกไปลอดให้ดูอยู่ใช่ไหม
ไม่ ถูกต้อง
แล้ว
มันอยู่ได้ไงอ่ะ
ไม่ทราบว่าคือมันเป็นความมหัศจรรย์มากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเห็นด้วยตาจ่าๆของตัวเองเลย
ใช่
และตอนนี้ DJ เจ้แหม่มก็มาอยู่ที่พระธาตุอินแขวนแล้วนะครับ เป็น1ใน 5 ของมหาบูชาสถานสูงสุดนะครับของพุทธศาสนิกชนชาวพม่านะครับ ซึ่งทุกคนที่มาที่นี่จะต้องขึ้นไปสักการะองค์พระธาตุอินแขวนนะครับ ซึ่งเรากำลังจะพากวนๆของเรานะครับ แล้วก็ทีมงานของเราทั้งหมดขึ้นไปไหว้ ไปสักการะนะครับ องค์พระธาตุอินแขวนพร้อม ๆ กัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะงดงามเหมือนที่ล่ำลือหรือที่เราเห็นในรูปภาพที่เราเห็นว่าสวยงามมากของจริงจะสวยแค่ไหนนะครับ เหนื่อยไหม
ตอนนี้ไม่เหนื่อยครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่ แต่ลองคิดพี่ลองคิดดูตอนนี้ผมว่าแค่เดินขึ้นมาเนี่ยก็เริ่มเมื่อยๆน่องแล้ว ลองคิดดูถ้าเกิดเราเดินขึ้นมาจากข้างล่าง
ถูก
ขึ้นมาข้างบน ผมว่านักกรีฑาขาก็โตไม่เท่าเราแน่นอนครับ
ไม่แต่พี่กำลังจะบอกว่าให้เหนื่อยแค่ไหนก็ตามพอมาถึงแล้วมันชื่นใจไงเพราะว่าคิดดูสิว่ากว่าจะข้างล่างมาถึงบนนี้ได้เนี่ยเขาถึงบอกว่าการทำบุญเนี่ยมันต้องมีการเขาเรียกเดินทางหรือเขาเรียกว่าญาตราใช่ไหมฮะพี่ชอตสอนมาเนี่ยได้อะไรดีๆจากพี่ชอตพี่ชอตบอกว่าการยิ่งเราลำบากเท่าไหร่ในเรื่องของการมาทำบุญแปลว่าเราจะได้บุญมากเท่านั้นอย่างนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น
ขากลับเดินลงไหม <laughs> จะลงไหมพี่
<laughs> คิดอยู่เหมือนกันนะเอาเข้าไปดูกันดีกว่าไม่
ได้ครับ
เคยมาแล้วก็ไม่เคยเห็นใช่ไหมฮะ
ไม่มาครั้งแรกครับ
สวยมากไปเข้าไปดูกันไป
ครับผม
คนทำบุญเยอะครับโลกเนี่ยมีแต่คนทำบุญกันเนี่ยพระธาตุลอยเหนือจากพื้นดินนะฮะประมาณศอกหนึ่งนะฮะ นะไก่วิ่งได้นะฮะสัตว์สี่ขาวิ่งลอดได้ต่อมาภายหลังเนี่ยคนทำบาปขึ้นพระธาตุเลี่ยๆนะฮะพอลูกเจี๊ยบวิ่งลอด ตอนหลังเนี่ยเกือบติดเลยนะฮะแต่ก็ยังไม่ติดเพราะเราสามารถคนเดียวสามารถขยโยกหินเนี่ยกอกแกกกอกแกก10 ปีก่อนก็มีรายการเลยเมื่อก่อนนะฮะ20 ปีก่อนหมอโซ่เคยเอาเชือกมาลองลอด แล้วก็ทำการลอดและสามารถลอดได้ เมื่อประมาณ 4-5 ปีก่อนชาวบ้านก็เอาสายสิญจน์นั่นเลยมาลอดก็สามารถก็ลอดได้อยู่เขาเชื่อกันว่าเนี่ยไม่ติดเป็นพระธาตุที่ไม่ติดกระดิ่งนะฮะ เราจะอธิบายทั้งของเป็นวิทยาศาสตร์และก็ไสยศาสตร์วางอยู่บนริมหน้าผาทำไมไม่ตก ก็เห็นไม้บรรทัดไหมครับ ไม้บรรทัดเนี่ยเมื่อวางอยู่ตรงโต๊ะเนี่ยศูนย์กลางส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่เยอะมากกว่าเนี่ยมันก็ไม่ตก แต่ความแปลกอย่างหนึ่งตอนที่เกิดนากิสเนี่ย หลังคาเดี๋ยวนี้ปลิวพังหมดเลยนะฮะเหลืออยู่สองสิ่งที่เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆหนึ่งก็คือโบโบจี ซาร่าโบโบจีไฟแถบโบโบจีจับไว้อยู่ <laughs> ส่วนอีกอันหนึ่งนี่นะยอดฉัตรเนี่ยของตรงเนี้ยถ้าลมแรงขนาดนากิสมานะฮะแรงขนาดกระจกทุกบานเนี่ยที่โรงแรมชาเตรียมที่เราจะไปนอนคืนที่3แม่แตกหมดเลย นะแต่ว่าตรงเนี้ยฉัตรแค่เบี้ยวนิดเดียว ถามคุณยายว่าคุณยาย ไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยถามว่า พระธาตุดินแขวนโดนนากิสไม่หล่นลงมาเหรอคุณยายบอกว่าจะบ้าเหรอพระอินทร์มาแขวนไม่หล่นมันง่ายๆหรอก <laughs> ชาวบ้านเนี่ยเชื่อแบบฝังหัว นักธรณีบอกบางทีเนี่ยมันเป็นหินซึ่งมีแกนตั้งก็เลยไม่หล่นเขย่าเขย่าแต่จริงๆเนี่ยให้ใจผมเนี่ย ยุติจากความที่ว่าตกลงเทวดาเลยมาแขวนก็ตามแต่คือจากการที่ไปหาหลวงปู่หลายรูปเนี่ยท่านบอกนะว่าพระธาตุดินแขวนนี่สุดยอดโยมมีโอกาสมาทำบุญภาวนาพระเถระทุกองค์เนี่ยท่านมาภาวนาที่นี่หินก้อนนี้นะครับเกจิอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยท่านนั่งภาวนาเป็นเวลาเกือบ 2,000 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเปรียบเป็นวัตถุมงคลชิ้นที่ใหญ่สุดในโลกแห่งหนึ่ง รวมพลังความศักดิ์สิทธิ์ไปหมดก่อนเราจะเข้าไปตรงนี้ให้เราชำระล้างจิตใจสะอาด
เรากำลังจะเข้าสู่พระธาตุอินแขวนแล้วนะครับด้วยอากาศที่เย็นมากในขณะที่ข้างล่าง วันนี้แดดแรงมากแต่ไม่ถึงขั้นร้อนเนาะแต่พอขึ้นมาข้างบนนี้ก็เป็นปกติเวลาวันยอดเขาสูงๆอากาศจะเย็นนะครับแล้วทุกครั้งที่พี่มาเชื่อไหมว่าอากาศจะเป็นแบบนี้ตลอด คือจะมีลมเย็นๆตลอดเวลา
ฤดูไหนก็ตามใช่ไหม
ใช่ครับใช่ข้างบนจะเย็นๆแบบนี้แล้วมาในช่วงที่เวลาเขาปฏิบัติธรรมหรือว่ามีช่วงเทศกาลจะมีผู้คนที่อยู่รายล้อมตรงนี้เขาเอาผ้าห่มผ้านวมเนี้ยนอนเลยนะครับด้วยความที่เขาศรัทธาแบบ
นอนที่นี่เลย
ใช่เขาศรัทธาแบบแรงมากเรื่องของการทำบุญการสวดมนต์การไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะขึ้นมาใส่บาตรกันแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นศรัทธาของคนที่นี่จริงๆว่าคนจะเยอะมากในการใส่บาตรตี 5อะไรเงี้ย
อันนี้สีทองนี่เขาทาใหม่
จะเป็นสีทองใช่ที่น่าจะนะเคยถามเขาเหมือนกันแล้วก็จะมีสีทองบางส่วนที่มาจากการที่คนเนี่ยศรัทธาเดินเข้าไปแตะทองข้างในทีนี้เขาก็จะมีข้อบัญญัติของเขาอยู่พักหนึ่งอยู่เหมือนกันว่าห้าม ผู้หญิงเดินเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่สมมติอยากจะไปแตะทองก็ผู้หญิงเนี่ยให้อธิษฐานอยู่ที่หน้าองค์พระธาตุแล้วก็ฝาก ทองใช่รวมไปถึงเรื่องของระฆังหรือการถวาย ดวงไฟตรงนั้นจะมีจุดซึ่งเราสามารถจะร่วมทำบุญด้วยการถวายดวงไฟแล้วก็ดวงไฟก็จะสาดส่องไปที่องค์พระธาตุนี้ ก็เชื่อกันว่าเรื่องของความเป็นสิริมงคลอะไรอย่างนี้
ความสว่างหนให้หนทางชีวิตสว่างขึ้นอะไรประมาณ
ใช่ใช่แล้วเป็นไงเห็นผู้คนแล้วเริ่มรู้สึกแบบ
เธอเขาศรัทธาจริงๆนะ
จริงจริง
นี่ขนาดนี่ดึกนี่ถือว่าดึกไหมครับตอน
นี่ประมาณทุ่มกว่าๆเอง
อ๋อช่วงหลังคนเยอะขนาดนี้
ใช่ครับใช่ ตรงเนี้ยตรงที่เป็นซุ้มตรงเนี้ยจะเป็นแหล่งที่เขาขายพวกของในการใส่บาตร
ใส่บาตรอ๋อ
แล้วเวลาใส่บาตรเสร็จปุ๊บปกติถ้าอย่างสมมุติเป็นของเราใช่ไหม เราก็จะเอาไปวางไว้ บนพานบนอะไรโต๊ะหมู่บูชาแต่ว่าที่นี่เขาด้วยความที่คนเยอะมากเขาวางกันที่พื้นเลยซึ่งเป็นเรื่องปกติมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะฮะเขาก็จะวางกันเต็มไปหมดเลยซึ่งถ้าหากว่าพอได้ทำบุญเสร็จแล้วเนี่ยบางคนก็ใช้ช่วงเช้าๆเดินไปที่ตลาดด้านล่างเนี่ยนะครับเดินจากตรงนี้ไปนะฮะเดินลงไปปุ๊บจะเป็นตลาดมีของกินเยอะมากมี โรตีมีไข่ลวกมีปลาท่องโกแบบที่เป็นของพม่าไม่เคยเห็นสิ
อ๋อเออผมอยากดูเพราะว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่เป็นแบบเป็นพื้นบ้านดีอะ
ใช่ใช่ได้เห็นแน่นอนนะฮะอ่ะไปไม่ถึงองค์พระธาตุสักทีเราก็มัวแต่เมาส์กันอยู่นี่ นี่คือองค์พระธาตุอินแขวนแล้วอันนี้คือเวลาที่เขาปิดทองน้อง Dew เห็นไหมครับว่าด้วยความที่ทุกคนที่เข้ามาในนี้จะต้องเป็นผู้ชายทั้งหมด ซึ่งผู้หญิงก็จะห้ามเข้าตั้งแต่ตรงประตูตรงนี้นะฮะแล้วก็เวลาเข้ามาเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราสามารถจะทำได้ก็คือมาสักการะ องค์พระธาตุซึ่ง เนี่ยบางคนก็จะเอาทองมาแปะแล้วก็อธิษฐานแล้วก็ยืนสวดมนต์ตรงนี้นะครับอย่างพี่เจ้แหม่มมาเนี่ยพี่เจ้แหม่มก็จะเอาทองไปแปะที่องค์พระธาตุแล้วก็เอาระฆังซึ่งเขาเชื่อกันว่า คนที่เอาระฆังมาแขวนเนี่ยก็คือแบบว่าเสียงระฆังมันจะทำให้ชีวิตดังกังวานไกลอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะอาชีพของพวกเราหรือคนในวงการบันเทิงหลายๆคนเขาก็จะมาทำกันอย่างเงี้ยนะครับสวยไหม เห็นไหมครับ
ทอง
ใช่เขาจะแปะทองอยู่ตรงนั้น Dew เข้าไปดูข้างในไป
พี่เจ้แหม่มทำอะไรอะครับ
ก็กราบท่านว่าบอกท่านว่ามาถึงแล้วอย่างนี้
มาถึงแล้ว
ใช่เราก็สามารถบอกท่านได้แล้วก็รับพลังดีๆจากท่านจริงๆน้อง
อ๋อ
Dew ควรจะไปไหว้แล้วก็อธิษฐานรอบแรกก่อนเดี๋ยวเราจะขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้อง Dew อธิษฐานแล้วก็เอาหน้าผากนะแตะไว้ที่องค์พระธาตุได้ไป
อ๋อครับผมขอบคุณครับ เรารู้สึกดีโดยที่ไม่มีสาเหตุครับ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ DJ เจ้แหม่มก็มาถึงหน้าองค์พระธาตุอินแขวนเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากที่ เป็นคำถามค้างคาอยู่ในใจของพวกเราหรือแม้แต่คนพม่าเองว่าทำไมองค์พระธาตุอินแขวนถึงได้ไป ตั้งอยู่ตรงนั้นได้นะครับ ผ่านวันเวลามานานมากเจอสิ่งต่างๆเจอภัยธรรมชาติเจอเรื่องราวอะไรต่างๆสงครามเยอะแยะมากมายแต่ว่าองค์พระธาตุก็ยังหนักแน่นแล้วก็ตั้งอยู่ตรงที่หน้าผาตรงนี้ได้โดยที่ ในส่วนที่เป็นตัวองค์พระธาตุกับตัวส่วนพื้นเนี่ยไม่ได้ติดกันนะฮะมันก็ น่ามหัศจรรย์ทีเดียวนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ย ก็ยังเป็นพระธาตุของคนที่เกิดปีจอด้วยเขาถึงบอกว่าใครก็ตามที่เกิดปีจอให้มากราบองค์พระธาตุอินแขวนเพื่อขอพรแล้วก็ขอความเป็นสิริมงคลได้เช่นเดียวกันและในบริเวณเดียวกันนะครับตรงนี้นะฮะ เดินมาอีกนิดนึงทางด้านนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันก็จะมีเทพทันใจเวลามาพม่าเนี่ยนะฮะก็มาไหว้พระมาทำบุญแล้วก็มาขอพรกับเทพทันใจซึ่ง เคยขอมาหลายครั้งแล้วแล้วก็ไม่อยากจะบอกว่าทุกครั้งที่ขอก็ได้ตลอดเฮงทีเดียว <laughs> ถึงได้กลับมาอีกเนี่ยฮะแล้วหลายคนที่มาก็จะมาขอพรกับเทพทันใจเทพทันใจที่นี่มีชื่อว่าองค์บูยีเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ถัดจากองค์พระธาตุอินแขวนมานะครับจริงๆเดินแค่ไม่กี่ก้าวนะครับทางด้านนี้ก็จะเป็นองค์เทพทันใจนะครับจริงๆในพม่าเนี่ยมีเทพทันใจอยู่หลายองค์เลยนะครับแต่ว่าที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คนนิยมมากราบไหว้เพื่อขอพรหนึ่งในนั้นก็คือองค์โบโบยีนะครับโบโบยีก็เป็นเหมือนเป็นนัดเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่คุ้มครองเป็นเจ้าที่เป็นผู้ที่ดูแลแล้วก็ ให้ความเป็นสิริมงคลนะครับสำหรับผู้ที่มากราบไหว้เพราะฉะนั้น บางคนที่มาถึงที่นี่แล้วก็จะมีเครื่องบรรณาการนะครับในการไปถวายองค์โบวีแล้วก็ขอพรนะฮะหรือแม้แต่บางคนที่อยากจะลอง ยกก้อนหินศักดิ์สิทธิ์ตรงข้างหน้าองค์โบบูยีนะครับเทพทันใจก็จะมีให้ยกด้วยเหมือนกันก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ได้ยินเขาบอกมาเหมือนกันเรื่องของการขอพรกับเทพทันใจก็คือว่าจะมีกี่องค์ก็แล้วแต่เราจะขอพรเรื่องเดียวแล้วขอในสิ่งที่มันเป็นไปได้นะครับขออะไรก็ได้ในสิ่งที่มันเป็นไปได้มันเหมือนเป็นการสร้างกำลังใจให้กับตัวเองมากกว่านะครับเดี๋ยวเจ้แหม่มก็จะไปขอพรด้วยเหมือนกันแต่จะขออะไร บอกไม่ได้ครับอันนี้อยู่ในใจ อันนี้เป็นข้าวตอกดอกไม้นะครับ นี่ครับเขียนชื่อเขียนที่อยู่ไม่ได้มีใบเดียวนะฮะนี่ของเจ้แหม่มนะครับ <laughs> ดูอันนี้ครับเยอะมาก อากาศเย็นมากครับเช้าวันนี้นี่เพิ่งจะใส่บาตรแล้วก็เอาระฆังไปแขวนที่องค์พระธาตุอินแขวนนะครับปากขยับไม่ออก <laughs> อากาศมันเย็นมากนะฮะตอนนี้ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วสำหรับ พิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรในตอนเช้าการแขวนกระดิ่งระฆังหรือว่าการปิดทองที่องค์พระธาตุนะครับก็สบายใจแล้วก็ที่สำคัญคือเราขึ้นมาแต่เช้าเพราะว่าเราจะเห็นแสงแรกของในทุกเช้าเขาบอกว่าการมาทำบุญเนี่ยในตอนเช้าเนี่ยถ้าหากว่า มาช่วงแสงแรกของเช้าคือที่ช่วงพระอาทิตย์ขึ้นก็จะเป็นช่วงที่เราจะประสบความสำเร็จชีวิตจะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองเหมือนกับแสงแรกในทุกๆเช้าเหมือนกันนะครับและที่ถืออยู่ในมือนี้นะครับเราเรียกว่าใบชัยชนะซึ่งก็มาจากดอกไม้ที่เรานำไปถวายองค์พระธาตุนะครับเขาบอกว่าใบชัยชนะเนี่ยให้เอาติดกลับไปด้วยบางคนก็เอาไปใส่ไว้ที่โต๊ะทำงานบางคนก็เอาไปวางไว้ที่บ้านที่โต๊ะ หรือบางคนก็อาจจะติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้เพราะเขาบอกว่าเวลาจะประสบทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะได้ประสบความสำเร็จนะครับจากการที่เรามีใบชัยชนะแห่งนี้ด้วยนะครับ จากนี้ไปนะฮะเดี๋ยวเราจะลงจากองค์พระธาตุอินแขวนจะไปกันที่หงสาวดีนะครับไปพระธาตุมุเตานะฮะพระธาตุมุเตาก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่ หนึ่งเรียกว่าเป็นหนึ่งในศาสนสถานนะครับที่ต้องไปเหมือนกันแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับเอาเป็นว่าจากนี้ไปเดี๋ยวตามเจ้แหม่มไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราจะลงไปที่พระธาตุมุเตากันที่หงสาวดีครับ เอ้า น้อง Dew ยังไงล่ะมากวาด โอ้ยตายแล้วอนุโมทนาด้วยเนาะ
ครับผมอนุโมทนาครับเป็นเถรกวาดลานครับ
โอ้มากวาด
ใช่
คือจะกวาดตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ก็อากาศเย็นมากแล้วก็มืดมากนะฮะ
ใช่ครับเราต้องรีบลงไปนอนแล้วตื่นเช้า
อ๋อ
ใช่ครับเขาบอกว่าการกวาดลานวัดเนี่ยถือว่าเป็นกุศลอย่างหนึ่งครับสำหรับน้องๆหลายๆคนเด็กนักศึกษาที่มาแล้วกับ อาจจะไม่มีเงินทำบุญหรือว่าไม่มีกำลังทรัพย์พอก็มากวาดลานวัดได้กุศลมากๆอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
นะครับว่าแต่มีทองด้วยครับอยากได้ทองจังเลยครับ
โอ้ยพี่เจ้แหม่มก็มี
โอ้พี่เจ้แหม่มก็มีใช่ไหมฮะก็อยากได้ทองอันนี้นะฮะ
ทอง โอ้โหทองเยอะครับ
<laughs> นะเอานั้นกวาดลานวัดต่อไปเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันหงสาวดีนะครับไปพระธาตุมุเตากันนะครับ
ครับได้ครับ เต่าโอเคครับ
อ่ะโอเคนั้นกวาดไปนะจ๊ะขอให้ได้บุญนะจ๊ะ
ได้ครับ ครับขอบคุณครับ
เอาไป นั่นคือพระอาทิตย์นะครับที่เรียกว่าเป็นแสงแรกของในแต่ละเช้านะฮะเพราะฉะนั้นมันจะได้ความสบายใจมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับว่าเราได้มาทำบุญกันคือปกติ เราทำบุญเราก็จะได้ความสบายใจอยู่แล้วอะแต่ว่าพอมาเจอบรรยากาศมาเจอศรัทธาของผู้คนที่อยู่ที่องค์พระธาตุอินแขวนเนี่ย มันจะมีความสุขมากๆเลยนะครับเหมือนแสงแรกของตอนเช้า <laughs> อุ้ยสงบสำรวมครับ ขออภัยครับ อันนี้กำลังฝนไม้ธนาคาอยู่เป็น สมุนไพรที่เขาบอกว่าช่วย ทำให้หน้าใส แล้วก็ลดเมลานินลดการเกิดฝ้าจุดด่างดำสังเกตว่าคนพม่าเนี่ยทำไมหน้าเขาถึงใสทั้งที่เขาประกอบอาชีพเดินไปไหนมาไหนด้วยกันกันแดดมันก็ไม่ได้ทากันแดดเหมือนพวกเราอะไรเงี้ยเขาก็ใช้อันเนี้ยธนาคาซึ่งอันเนี้ย มันจะเป็นไม้นะฮะแล้วสิ่งที่มันจะดีที่สุดก็คือตรงเปลือกไม้นะครับแต่ว่าเพื่อความสะดวกเดี๋ยวนี้เขาก็มีเอา ทั้งไม้เนี่ยนะฮะธนาคารไปสกัดเป็นผงซึ่งก็เอาไปใช้ที่บ้านได้ไปผสมน้ำเอาแต่เขาบอกว่าอย่างเงี้ยดีสุดเพราะเนื่องจากว่ามันจะใช้ได้เฉพาะเปลือกไม้จริงๆเห็นไหมฮะ นี่ เราก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะฮะ
ชื่ออะไรคะ
ปวดตับ <laughs> อาการปวดตับเป็นยังไงเนี่ยคือเหมือนนั่งสบายนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะบอกว่าคนที่แบกเรามาเนี่ยน้องๆทั้ง4คนเนี่ยตรงนี้นะฮะไหนเนี่ย นี่คือคนที่แบกเจ้แหม่มมานะฮะดูตัวเขาแต่ละคนตัวเขาเล็กกว่าเราอีกนะฮะแต่เขาแบกเราปับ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 อย่างนี้ โอ้ตอนนี้ คือขอโทษนะครับไม่ได้ทะลึ่งเมื่อเช้าเนี่ยว่าจะเข้าห้องน้ำอยู่นะฮะแล้วก็ไม่มาสักทีแต่พอแบกเสลี่ยงลงมานั่งเสลี่ยงลงมาปุ๊บอยากเข้าห้องน้ำทันทีเลยเพราะเนื่องจากว่ามันมารอแล้ว <laughs> โอเคไหมโอเคไหมโอเคป่ะโอเคไปแล้วนะไม่จ่ายตังค์นะไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ เดี๋ยวเป็นธรรมเนียมนะครับ อันนี้ เราก็ต้องทิปเขานะครับ แต่ว่า 3,000อะไรไม่มีแล้ว เอาฉันไปไหนแล้วเนี่ย จะขอเสื้อ ไปอยู่ด้วยกันไหม ไปอยู่ด้วยกันไหมมานี่รักทุกคนเลยวันนี้โอ้ยก๊อกก๊อกก๊อกมาดิกลัวอะไร พม่ากลัวเจ้แหม่มวะอย่างงี้ จริงๆถ้าเอาไปอยู่บ้านได้ก็เอาไปแล้วนะครับ เพราะว่าท่าทางร่างกายกำยำแข็งแรง ของแบบนี้เข้าทางเราครับ
ผมว่าผมคิดถูกว่าที่เดินลงเพราะว่ารู้สึกไม่ไกลแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงขึ้นครับเพราะว่าตอนนี้น่องปูดมากแล้วครับ
โอ้โหไส้แทบไหลค่ะ แบบว่าข้างหน้าคนข้างหน้าเขาข้างหลังสูงคนข้างหน้าสั้นแล้วก็กระตึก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 ไส้พี่ฝนแทบจะมากองลงอยู่ตรงบน
เดินลง
เดินลงค่ะ อากาศดี
จริงเหรอเดินลงมาเก่งมาก
ตักบาตรด้วยนะคะเนี่ยมีเช้าตักบาตรระหว่างทาง
สนุกครับดีครับ มีโอกาสก็อยากมาอีกรอบต้องมาขอบคุณ Green Wave ที่ให้โอกาสมานมัสการพระธาตุอินแขวนในครั้งนี้ครับเฮ้
ดูเจ้แหม่มนี่เขามีความสุขในการนั่งเสลี่ยงเนอะคิดว่าเธอคงจะเป็นนางพญา
ใช่ ก็ขึ้นนั่งแบบขึ้นขึ้นลงลงตั้งหลายรอบไม่ยอมลงสักที
ใช่แล้วนะฮะจน พี่ๆน้องๆที่เขาเป็นคนแบกเนี่ยนะฮะก็ได้เหวี่ยงเธอลงมา จากจุดแรกที่เป็นคนพาขึ้นเสลี่ยงไป
แต่ถามว่าตกไหม
ไม่ตก
เพราะว่าเจ้แหม่มแก bear hug กอดเสลี่ยงไว้แน่นมาก
ติดกาวติดกาว ช่วงหน้าเจ้แหม่มจะพาเราไปเที่ยวนะ พระราชวังบุเรงนองนะฮะห้ามพลาดเลยอย่าลืมติดตามนะครับ
สนับสนุนโดย Ford Fiesta ใหม่เชื่อม